สวัสดี พวกเราทั้งหลาย ต่างคนต่างเกิดมา เมื่อเกิดมาแล้ว ก็มีชีวิต เป็นหญิงบ้าง เป็นชายบ้าง เป็นชาติโน้นบ้าง เป็นชาตินี้บ้าง คนละภาษาคนละประเทศ แต่ก่อนนั้น คมนาคมยังไม่เจริญ เราก็รู้กันไม่กี่ประเทศ เวลานี้ ทางโลกก็เจริญขึ้นมาเยอะแล้ว เมื่อเราต้องการ ที่จะดูประเทศต่างๆในโลกนี้ก็สามารถดูได้ ทั้งหมด ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ ทำให้ มนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ก็มีความคิดก้าวไกลกว่าแต่ก่อน เมื่อความคิดก้าวไกลแล้ว อารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมา จากความที่ มีการพัฒนาให้เจริญนี่ มันก็ มีอารมณ์แปลกๆต่างๆ เมื่อมีอารมณ์แปลกๆต่างๆแล้ว บางอารมณ์ก็ก่อกวน บางอารมณ์ก็ทำให้เจริญหูเจริญตา อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้อารมณ์ต่างๆเหล่านี้นั้น เมื่อ ก่อนเราเคยแก้ได้ เพราะว่า อารมณ์มันอยู่ค่อนข้างจะไม่หนักหนา แต่พอทีหลัง เมื่อ ผู้คนทั้งหลายเจริญมากขึ้น อารมณ์ที่เราเคยแก้ได้ มันก็แก้ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น จึงมีสิ่งหนึ่ง ที่จะเป็นอารมณ์อะไรก็ตาม จะมีมากมายแค่ไหนก็ตาม จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์ก็ตาม ที่จะทำให้เกิดความสุขก็ตาม มันอยู่ที่ใจ เพราะว่าใจเป็นผู้รับใจเป็นผู้สั่งการ เมื่อเป็นเช่นนั้นใจเรานี่แหละจึงเรียกว่าเป็นตัวประธานที่มีความสำคัญที่สุด เรายังไม่รู้หรอกว่า ใจของเราสำคัญแค่ไหน สำคัญที่สุดแม้ว่าถ้าออกจากร่างนี้ไปวินาทีไหน วินาทีนั้นร่างกายก็หมดสภาพ แต่เมื่อใจของเรายังอยู่ ถึงอย่างไรเราก็รู้สึกทุกอย่าง อย่างนี้เป็นต้น ก็แสดงให้เห็นว่าใจมันมีความสำคัญ ทีนี้เมื่อเวลาที่ เรา มีอารมณ์ต่างๆใจก็เป็นผู้รับอารมณ์ มีการที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะต้องรับหมด เหมือนกันกับแผ่นดิน แผ่นดินเนี่ยมันจะของดีก็ช่างของชั่วก็ช่าง จะเป็นอะไรก็ช่างแผ่นดินจะต้องรับหมด เหมือนกันกับใจมนุษย์ มีอะไรก็ต้องรับหมด ทีนี้เมื่อรับเข้ามามากเข้ามาเข้าทุกอย่าง มันก็เลยกลายเป็นกองกิเลสขึ้นมา ที่ในพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือสอนว่า กิเลสกิเลสมันจึงมีอยู่สามกอง ที่กองกันเอาไว้เนี่ย คือหนึ่ง ความโลภสองความโกรธสามความหลงนี่เป็นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็มีสามกองอีกคือ ราคะโทสะโมหะ สามประการนี้ก็เป็น สิ่งที่เรียกว่า ถูกโลกหรือว่าถูก สิ่งต่างๆสะสมกันเข้ามา เรามีอยู่เรามีเชื้ออยู่แล้วความโลภก็มีเชื้อความโกรธก็มีเชื้อความหลงก็มีเชื้อแต่เราก็เติมเชื้อไฟอันนี้ลงไป มันก็เลยกลายเป็นไฟที่เผาผลาญ ท่านถึงเรียกว่าราคะคีนา ไฟคือราคะโทสะคีนาไฟคือโทสะโมหะคีนาไฟคือเออ คือโมหะ มีสามกองเท่านั้นแหละที่ทำให้มนุษย์ของเราต้องวุ่นวายกันอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น ในศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงแนะให้หาหนทางระงับ ถึงแม้ว่าจะดับไปยังไม่ได้ แต่ก็ให้ระงับไว้ ชั่วระยะหนึ่งก่อน คือหมายความว่าทำยังไงมันถึงจะลดระดับลงมา ความโลภมันจะลดระดับลงมาได้ยังไงความโกรธมันจะลดระดับลงมาได้ยังไง ความหลงมันจะลดระดับลงมาได้ยังไง ราคะมันจะลดระดับมาได้ยังไงโมหะโทสะมันจะลดระดับมาได้ยังไง สิ่งที่จะแก้ไขพวกนี้ไม่มีหนทางอื่น นอกจากเราจะเอาสมาธินี้เข้ามากำจัด หรือเอาสมาธินี้เข้ามาลดระดับพวกกิเลสเหล่านี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าจะได้แนะนำพวกเราว่า ให้พากันทำสมาธิเพื่อที่จะลดความตึงเครียด เมื่อตัวของเราได้รับสมาธิ สมาธินั้นนะเบื้องต้น พอเบื้องต้นเนี่ย ก็เรียกว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นตัว ประสานงานที่มีความสำคัญ เริ่มต้นสมาธิจึงได้เป็นคำบริกรรมเนี่ยเรียกว่าเริ่มต้นสมาธิ เมื่อบริกรรมขึ้นมาแล้ว อารมณ์ต่างๆมันก็เกิดขึ้นเยอะแยะมันก็จะต้องถูกขจัดไป ในที่สุดก็เหลืออารมณ์อันเดียวนี่ก็เรียกว่าเป็นสมาธิ เมื่ออารมณ์อันเดียวเกิดขึ้นแล้วจิตก็เป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผลิตพลังจิต พลังจิตนั้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มากขึ้นมากขึ้นพอสมควร มันก็ สามารถที่จะลดระดับ ความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะลงได้ เพราะฉะนั้นนักปราชญ์หรือผู้ที่มีความต้องการ อยากจะพ้นจากอาสวะกิเลส อยากจะหาหนทางสงบ ก็ไม่ต้องไปหาที่ไหน หาที่ใจนี่แหละเมื่อใจของเรานี้สงบแล้ว ไอ้พวกที่มันเป็นความโลภไอ้พวกที่มันเป็นความโกรธไอ้พวกที่มันเป็นความหลง มันก็จะต้องลดระดับลงไป เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อเราทำสมาธิแล้วเนี่ยมันจะลดระดับเอง เช่นอย่างอารมณ์แต่ก่อนมันมากแต่พอบริกรรมแล้วอารมณ์มันก็หายไปได้ เมื่ออารมณ์หายไปได้แล้ว ก็สามารถ คือจิตของเราก็สามารถผลิตพลังจิต พลังจิตก็จะเกิดขึ้นมาพลังจิตนี่มันก็แทรกซึมลงไปที่จิต แล้วก็ฝังสนิทเข้าไปที่จิต แล้วก็เมื่อทำสมาธิมากขึ้นมากขึ้น พลังจิตนี้ก็เพิ่มพูนขึ้น เมื่อเพิ่มพูนขึ้นไปแล้วสิ่งต่างๆจะเป็นความโลภก็ตามความโกรธก็ตาม ความหลงก็ตามผลลดระดับลงไป เมื่อลดระดับลงไปได้สักในระดับหนึ่ง คนเราก็จะ มองเห็นความสุขเกิดขึ้นในพวกของเรา ในตัวของเราในพวกของเราที่พากันทำสมาธิ เมื่อเป็นเช่นนั้น อันดับแรกก็คือการที่เราสร้างสมาธิของเราขึ้นมา ให้เกิดพลังจิตขึ้นมาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพราะว่าจิตของเราเนี่ย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนจิตมันก็ต้องอยู่ที่นั่นตลอด มันไม่ได้ย้ายไปไหน เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าให้มาดูตัวของเรานี่ ไม่ต้องไปดูที่อื่นมาดูตัวของเรานี่ให้เจอ มาดูตัวของเราให้เจอก็คือ การที่เราสร้างพลังจิตขึ้นมา สามารถที่จะทวนกระแสจิตเนี่ยก็ไปถึงที่ตั้งของจิตได้ เมื่อทวนกระแสจิตเข้าไปถึงที่ตั้งของจิตได้แล้ว มันก็จะรู้ว่าโอ้ เราได้แล้วเรารู้แล้วอย่างนี้เป็นต้น เราท่านทั้งหลายหนทางที่เราจะเดินไป คือสมาธิไม่ใช่เป็นของยากไม่ใช่เป็นของเหลือวิสัยทุกคนทำได้ ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยม จะเป็นใครก็ได้เมื่อสร้างสมาธิขึ้นมาแล้วมันก็มีหนทางมองเห็นความสำเร็จ อย่างที่ ท่านทั้งหลายหรือว่าภิกษุทั้งหลายหรือว่าโยมทั้งหลาย สามารถบำเพ็ญความเพียรประสบความสำเร็จ ตามฐานะที่ตนได้กระทำก็จะมองเห็นชัดเจนสวัสดี
สาธุ